สุขุสุขคนค่ะ คนที่กำลังเข้ามาชมในตอนนี้นะคะ ทุกคนคะสวัสดียามมื้อแลงค่ะพี่น้องวันจันทร์ยามมื้อแลงนะคะ พี่น้องคะอากาศก็ถือว่าเย็นกำลังเย็นสบายนะคะ ไม่หนาวเกินไปนะทุกคนค่ะ อยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาค่ะพี่น้องคะบรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้องเอ้ยอากาศดีดียามมื้อแลงกับปล่อยงัวเลี้ยงกับพี่น้องตอนนี้ก็อ่าถ่ายคนงามไปซะก่อนนะคะเดี๋ยวจะแพนกล่องไปให้เบิ่งว่างัวเขามีจักตัวนะพี่น้องคะก็ก็คือปล่อย ถ้าจะปล่อยมื้อแรกแหละค่ะปล่อยปล่อยสีเอาเขาคอกแหละปล่อยให้มันเล็มหญ้าซะก่อนก่อนจะเข้าคอกนะคะพี่น้องคะเพราะว่ายามยามกลางเว็นเฮาก็ปล่อนเฮาก็ปล่อนปล่อนว่าซั่นเฮาก็ผูกไว้เนาะพอยามมื้อแลงเขาจะปล่อยเข้าคอกเฮาก็ปล่อยเสือกเหื่อยเสือกมาซะก่อนนะคะพี่น้องเพื่อเพื่อจะมาเล็มหญ้าก่อนจะเข้าคอกนะคะ นี่ค่ะพี่น้องคะบรรยากาศยามมื้อแลงค่ะพี่น้องโอ้เย็นสำบายดีแฮงมื้อนี้ อากาศดีมากค่ะ ตอนนี้ก็ถือว่าเย็นสบายค่ะ ยี่สิบสี่ องศานะคะ ทุกคนเฮาก็ปล่อยงัวเลี้ยงไป นี่ซ้ำซ้ำมันจะจะเข้าคอกเนาะอันนี้มันบ่ทันอิ่มมันก็ยังเลาะพากันเล็มอยู่นะคะงัวเขาก็มีอยู่สามตัวกับพี่น้องค่ะ อันนี้ก็จะท้องแล้วนะคะสำหรับแม่นี้นะคะ ตัวที่อยู่ ข้างหน้านี้นะคะ ก็จะท้อง อันนั้นจะเป็นลูกสาวของนางนะคะ อันนี้ด้วยน้ำพักน้ำแรงเจ้าของค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็อีกตัวค่ะ อันนี้ก็ผสมแล้วค่ะ ผสมไปสามรอบแล้วค่ะ ยังไม่ติดเลยค่ะสำหรับแม่นี้นะคะ นี่เพิ่นเดี๋ยวมาใหม่ค่ะงวดตัวนี้เนาะ อยู่ด้วยกันยังไม่นานค่ะสำหรับแม่นี้นะคะ ก็สวยอยู่ค่ะ ตาดหลังดีเด้ นี่ท้ายสวยตาดหลังสวยค่ะพี่น้อง นี่สำหรับงัวแม่นี้นะคะก็ชื่นชอบอยู่นะคะ อันนี้เพิ่นของเนี่ยเพิ่นได้ไปปวดเพิ่น มัก นี่มักไปยังเสียแล้วมักของค้าเจ้าของนี่ นี่นะคะ นอกเหนือจากงัวก็มีองครักษ์พิชิตกายนะคะ ก็เป็น ตัวนี้ค่ะสำหรับน้องหนูหินนะคะ ก็ผสมไปแล้วค่ะรอ รอดูว่าจะท้องไหมนะคะ เอาไปผสมอยู่ที่ พนานะคะ ทุกคน ราคาผสมก็ ก็อยู่นะคะ <laughs> ผู้ใดสนใจสนใจอยากหามันติดเนาะหามันติดแล้วมันได้ลูก ก็รอชมนะคะว่านางจะได้ลูกตัวนะคะ เป็น คอกแรกของนางนะคะ เนี่ยที่ผสมนะคะหนูหิน อันนี้เป็นหนูหินนะคะเขาชื่อหนูหินนะคะ นี่ผู้บ่าวก็มาเฝ้าเด้ นี่ผู้บ่าวล้านมั่นเด้นี่ เฝ้านอนเฝ้าอยู่หน้านี่บ่ไปไสบ่เมื่อสงสัยบ่เมื่อเฮือนฮอดลานคือบ่รู้อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดไว้กล่องกับจนสั่นอีหลาอย่าเฮ็ดโอ้ย มันรักกันจังเลย มันรักกันจังเลยนี่หนูหินเนี่ย นี่นะคะ อันนี้ก็เลี้ยงงัวพี่น้องโอ้ยบรรยากาศดีดี นี่นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนค่ะฝากฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีให้ชมแค่นี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ อันนี้โนหินค่ะ บ๊ายบายลูก อันนี้เพิ่นจากเมื่อเนี่ยเพิ่งมาขึ้นจากเขาเนี่ย เหลือมาล่มพอดีแล้ว บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ